ไล่ลมที่อัด ไล่เนี่ยไล่ลมออกมาก่อนแล้วก็มัด อะ ได้แล้วตึงแล้วแน่นแล้วแต่นี้พร้อมแล้ว แล้วก็เปลี่ยนจากตัว ตัวอัดเบามาเป็นตัวอัดหนัก ตัวล่างนี่จะเป็นตัวสำหรับอัด ตอนนี้จะเริ่มอัดแล้วนะ
แป๊บหนึ่ง
ถูกยังผมถูกยัง
ยังผูกก่อน
อ่า รัดไส้กรอก
แล้วแต่ว่าจะอัดแบบไหนจะเอาตัวบนอัดหรือเอาตัวล่างอัด
ตัวบนไม่ตัวไม่ไม่ได้หรอกมันแรงมันน้อย
ก็ได้เหมือนกัน
อะต่อไปเถอะก็อัดได้แล้วทีนี้ก็ใช้ตัวล่างหมุนเพื่อจะได้มีแรง อัดเข้าไปมันจะออกมาครับคอยจับคอยจับให้ดี
นี่นะครับ อ่ามาแล้วฮะ
นี่แหละ อัดให้มันสมดุล มีอากาศปนบ้างนิดหน่อย เนี่ยใช้แรงนิดเดียวเอง ให้มันนอนแบบนอนเออประคองไว้เกประคองไล่ไล่อากาศเนี่ยเบามือมากเลยยัดนานมากใช้ใช้มือยัดนาน ตอนนี้ก็จะเบามาก อ่าหมดจ้ะ
หมดยัง
อื้อหือ
หมดพอดีนะ
เยี่ยม
โอเค
ฮะหมดแล้วนะพอดีนะ
พอดีปะ
เหลืออีกนิดนึงเดี๋ยวเอา
นี่
เดี๋ยวเอาไปอีก
เอาไว้อ่านต่อ หลังเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะออกมา
ก็
อ่าทีนี้ก็หาเชือกรัดเป็นปอกๆ
ก็สามารถบิดได้
แต่งแล้วก็หาเชือกรัดให้เป็นปอกๆอย่างนี้
นี่ก็สามารถบิดได้พอ
โอ้ยใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอะยาว
อืม
ตามใจมันไม่มาตรฐานนะ ต้องใช้วัดแล้วก็ใช้เชือก อันนี้มันตามใจฉัน
อันนี้ทำแบบโฮมเมดโอเค นี่ก็
มันจะเหลือค้างท่ออยู่เนี่ยก็คือจะทิ้งหรือว่าจะเอาออกมาใส่ต่อ มันมีไส้เล็กๆอยู่นี่เหรอ
มีไส้อีก
เออเล็กๆใส่ต่อได้เหลือนิดเดียวเองไม่เยอะหรอกแค่นี้เองปริมาณอุ้ยสั้นๆเมื่อกี้มีเนี่ย.